หลังจากปล่อยทีเซอร์เรียกน้ำย่อยให้เหล่าอากาเซ่รอติดตามกันไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับศิลปินสุดหล่อมาร์คต้วน หรือมาร์คGOT7ที่ล่าสุดได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ Everyone Else Fades พร้อมดึงนางเอกสาวไทยของเราอย่างใหม่ดาวิกามาเป็นนางเอก MV ให้อีกด้วยค่ะ โดยล่าสุดวันนี้ 1 กันยายน 2566 หนุ่มมาร์คได้ปล่อยซิงเกิลเพลงคลั่งรักอย่าง Everyone Else Fades ออกมาให้ได้ชมกันแล้วค่ะ ซึ่งใน MV มีแต่ความหวานเต็มไปหมด เคมีของมาร์คและสาวใหม่น่ารักมากๆเลยค่ะ ทั้งเนื้อเพลงและ MV เรียกได้ว่าลงตัวสุดๆเลย งานนี้ใครยังไม่ได้ชมต้องรีบไปชมกันแล้วนะ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่จ๋าของเหล่าอากาเซ่บอกว่า หลังจากที่ปล่อยเพลง Everyone Else Fades ไปแล้ว เจ้าตัวก็จะปล่อยอัลบั้ม EP ให้แฟนๆได้ฟังในอีก 2 เดือนค่ะ ก่อนจะเริ่มเอเชียทัวร์ในอัลบั้มนี้จะมีเพลงใหม่ทั้งหมด 6 เพลง ซึ่งจะไม่ใช่เพลงเศร้าอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่จะเป็นเพลงที่สนุกและมีพลังบวกมากขึ้นค่ะ พร้อมเล่าโมเมนต์การทำงานร่วมกับสาวใหม่ว่า ใหม่ดาวิกาเกือบจะไม่ได้เป็นนางเอก MV ให้กับมาร์คเพราะเธองานยุ่งมาก แต่สุดท้ายใหม่ก็หาเวลาบินมาถ่าย MV ให้จนได้ค่ะ และใช้เวลาในการถ่ายทำเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้น และพี่มาร์คของเรากำลังจะมาเยือนเมืองไทย เพื่อไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตในฐานะแขกรับเชิญสุดพิเศษของแบมแบมในวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 นี้ค่ะ